สวัสดีครับท่านผู้ชม มีรายงานข่าวจากนักข่าวสายทหารนะครับว่าทางไทยมีแนวโน้มที่จะจัดหาเครื่องบินรบกริพเพนนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับเพราะว่ายังไม่มีการลงนามในการจัดหาอย่างเป็นทางการเนื่องจากว่าต้องไปจัดหาในปีงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอนนี้ก็ดูว่ามันมีแค่แนวโน้มว่าจะจัดหากริพเพนเท่านั้นเองสำหรับคนที่เชียร์กริพเพนอยู่ก็มีแนวโน้มที่ดีนะครับส่วนคนที่เชียร์อีกค่ายหนึ่งนั่นก็คือ เอฟ สิบหก ก็อย่าเพิ่งน้อยอกน้อยใจเพราะว่าโครงการมันยังไม่ได้เริ่มมันยังไม่ได้มีการทำสัญญามันก็อาจเป็นไปได้ที่ว่าทางสหรัฐเขามีการนำเสนอ แพ็กเกจดีๆเพื่อให้ไทยเลือกซื้อ เอฟ สิบหก ก็เป็นได้นะครับส่วนลิงก์สิบหก นี่การใช้งานนี่ไม่ฟรีนะครับต้องเสียค่าใช้จ่ายประมาณ แปดพัน ล้านตามข่าวนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อยากจะเรียนให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับทราบว่าถ้าเกิดเราซื้อ เอฟ สิบหก เราใช้ลิงก์สิบหก ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มอีก แปดพัน ล้านตอนนี้ก็รอลุ้นกันว่าไอ้ลิงก์สิบหกเนี่ยทางสหรัฐจะให้ฟรีไหมแต่ดูแล้วเงินมันไม่น้อย ก็อย่าไปคาดหวังมากละกันส่วนเรื่อง เอฟ สามสิบห้า เนี่ยที่บอกว่าซื้อกริพเพนทำให้ตัดโอกาสในการซื้อ เอฟ สามสิบห้า ใช่ครับสำหรับในครั้งนี้ถ้าซื้อกริพเพนจะไม่ได้ เอฟ สามสิบห้า ซึ่งก็ใช่ครับเพราะทางสหรัฐเขาไม่ขายแต่ในอนาคตเนี่ยไม่แน่ครับมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในอนาคตนู่นมันไม่ใช่ว่าวันนี้เราซื้อเอ่อเราเราซื้อกริพเพนนะครับครั้งหน้าเขาจะไม่ขาย เอฟ สามสิบห้า ให้แน่นอนเนี่ยไม่ใช่ครับตรรกะนี้ไม่ถูกนะครับขนาดประเทศนี่อดีตสหภาพโซเวียตไม่เคยบินเครื่องบินรบนาโต้เลยก็ยังขายให้เลยทั้ง เอฟ สิบหก ทั้ง เอฟ สามสิบห้า นะมันอยู่ขึ้นขึ้นอยู่กับสถานการณ์ณเวลานั้นๆนะครับขึ้นอยู่กับการเมืองด้วยนอกเหนือจากเงินงบประมาณเนี่ยดังนั้นอย่าอย่าเสียใจนะครับในเรื่องที่ว่าถ้าเกิดซื้อกริพเพนจริงแต่สำหรับทางช่องเนี่ยคิดว่ามันสามารถพลิกไปพลิกมาได้เสมอเพราะดูอย่างกรณีตุรกีเนี่ยเซ็นสัญญาจะซื้อจัดหา เอฟ สามสิบห้า แล้ว ลงมือผลิตแล้วพอตุรกีไปซื้อ เอส สี่ร้อย มาปุ๊บสหรัฐบอกไม่ขาย เอฟ สามสิบห้า ให้แล้วทั้งๆที่เซ็นสัญญาลงนามอะไรไปเรียบร้อยแล้วจ่ายเงินแล้วด้วยซึ่งหลังจากมีปัญหากันปุ๊บสหรัฐไม่ขาย เอฟ สามสิบห้า ให้ไม่รู้คืนเงินตุรกีหรือยังแล้วก็และไม่ขายอะไหล่เครื่อง เอฟ สิบหก ที่ทางตุรกีมีใช้งานอยู่ด้วยก็ทำให้ตุรกีไม่สามารถซ่อมบำรุง เอฟ สิบหก ได้ซึ่งเป็นผลทำให้ตุรกีเริ่มพัฒนาเครื่องบินรบขึ้นเองนะครับพวกระบบอาวุธต่างๆใช้งานเองจนได้เครื่องบินรบที่ชื่อว่าคานขึ้นมา ซึ่งเป็นเครื่องบินรบในยุคที่ห้า แต่จะมีประสิทธิภาพอย่างไรนี่ต้องรอดูผลงานกันต่อไป ซึ่งทางตุรกีเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับว่าเขาไม่ยอมที่จะโดนบังคับอยู่ตลอดไป สุดท้ายเขาก็ต้องยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง ไม่เช่นนั้นก็ต้องอยู่ภายใต้อำนาจของประเทศที่ขายอาวุธตลอดไป กรณี เอฟ สามสิบห้า ของตุรกีที่ถูกระงับการขายเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีเลยว่าทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการเมืองณเวลานั้นๆเป็นสำคัญ สำหรับไทยเองก็ต้องเริ่มจริงจังที่จะพึ่งพาตัวเองให้ได้สักทีไม่ใช่มีแต่พูดแต่ไม่ทำต้องเริ่มทำทีละเล็กทีละน้อยค่อยๆทำหน่วยวิจัยหน่วยผลิตสร้างอาวุธให้แต่หน่วยใช้งานไม่ยอมนำไปใช้หรือไปซื้อจากต่างประเทศไม่ยอมซื้อแบบนี้มันไม่ได้ อันนี้ที่พูดนี่หมายถึงกรณีที่คุณภาพของผลิตภัณฑ์ในประเทศไทยนี่มีคุณภาพดีใกล้เคียงกับต่างประเทศนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณภาพมันใช้ไม่ได้มันก็ต้องมาคุยว่าสามารถเพิ่มคุณภาพได้หรือเปล่าและการจัดซื้อจัดหาก็ยังไม่จำเป็นต้องจัดซื้อจัดหาจากต่างประเทศให้รอผลิตภัณฑ์ของไทยทำได้ได้คุณภาพก็ซื้อของไทยท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคิดเห็นประการใดก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับขอบพระคุณมากครับโปรดติดตามคลิปต่อไปแล้วก็ช่วยดูคลิป เก่าด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ